Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน ข้างๆผมนี้นะครับก็คือ PORSCHE Cayenne S E Hybrid ที่เพิ่งเปิดตัวไป คุ้มค่ามากครับคันนี้ และข้างๆผมนี้นะครับก็คือพี่แจ๊ด
สวัสดีครับ
กูรูของ Porsche เลยใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็น sales trainer ครับ
อย่างแรกเลยผมสงสัยมานานแล้ว ออกเสียงว่าอะไรครับ
Porsche ครับ หรือ Porsche ก็ได้ แต่ถ้าเป็นสำเนียงเยอรมันจริงๆ ผมอาจจะออกเสียงไม่ค่อยได้นะ อาจจะแบบเขาเรียกว่า
ครับ
Porsche
อ่า
Porsche อ่าเราก็พูดยากเนาะเราก็เรียกไม่
ครับ
Porsche ก็ Porsche ได้เหมือนกันครับผม
เล่าให้ผมฟังหน่อยครับ คันนี้มันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อตัว Cayenne S E Hybrid คันนี้ครับเป็นเรียกว่าเป็น Local Assembly
ครับ
เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ
ครับ
ครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น Cayenne Coupe รุ่นที่ popular มาก ๆ ในประเทศไทยแล้ว
ครับ
ยังมีความ S S ในที่นี้คือเพิ่มพลังเครื่องยนต์ให้มีกำลังสูงมากขึ้น
อืม แรง
แรงถูกต้องครับ มันตอบโจทย์มาก ไม่พอครับ
ครับ
มีออปชันที่แบบอยากแนะนำให้ทุกคนได้ใช้มาก
ครับ ครับ
มันดีจริง ๆ จากที่เห็นได้เลยเนี่ยไฟหน้าอ่าไฟนี้จะเป็นออปชันที่มาเปิดตัวปีที่แล้วจะเป็นออปชันไฟที่ดีที่สุดของ
อ่าฝ่ายนี้นะครับ ครับ
Porsche
ครับ
เขาเรียกว่า เอช ดี Matrix ครับผม เป็นไฟจะมี สี่ ดวงที่มีการทำงานของพิกเซลมากกว่า สามหมื่นสองพัน พิกเซล
ครับ
ที่แบบส่องสว่างได้เกิน หนึ่งพัน บิต หนึ่งพันยี่สิบสี่
อืม
บิต ขอโทษทีครับ
ครับ
นะครับ ละเอียดมาก แล้วมันก็จะแบบเวลารถสวนมันจะแบบทำงานเป็นเป็น matrix แล้วปิดแค่เป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ
อืม
ดีดีมากเลยครับ
ชัดเจนปลอดภัยเลยเนาะ
ปลอดภัยครับ
แล้วก็มาถึงด้านหน้านี้ก็จะมีความพิเศษใช่ไหมครับ ที่เป็นชุดแต่งของเขา
ใช่ครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว Cayenne S E Hybrid นะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นเลยตรงนี้ครับจะเป็น Black High Gloss
ครับ
พิเศษนะครับผม กระจังหน้าก็เป็น Black High Gloss
อ่า มา มาถึงจากนี้นะ มาถึงนี่เลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็น
อ่า
Black High Gloss
ครับ
ถูกต้องครับ ตรงนี้นะครับผม Black High Gloss ก็จะเป็นรอบกระจก
อ่าไล่ไปครับ
ตรงนี้นะครับ ใช่
ล้อครับ ล้อ
ใช่ครับ ล้อจะเป็นล้อสีเทานะครับ
อ่า
Lucis Grey เอ่อยี่สิบ นิ้วนะครับผม
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มีความพิเศษ ตรงเบรกคาลิเปอร์สีแดง เป็นตัวบ่งบอกว่าอันนี้เป็นรุ่น
ครับ
S รุ่นที่ยิ่งกว่ารุ่นธรรมดา
อืม คือกำลังเขาอะแรงมาก เบรกก็ต้องเอาให้อยู่
ถูก
อืม
อันนี้ก็คือ หก piston เลยครับผมอันหน้า
ครับ
อันหลัง สี่ piston คืออยู่แน่นอนครับ
อืม
กับความแรงอันนี้ ด้านนี้
โอ้โห ด้านหลังนี้ก็สวยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห มี
ตัวนี้เลยครับอ่า
ครับ
พิเศษกว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
อ่า สัญลักษณ์ตัว S ตัวเนี้ย แรง
แน่นอนครับ
ปลายท่อนี้ก็สวยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมท่อคู่นะครับผม
ครับ
ตัวนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีกเกือบ ห้าสิบ เลย สี่สิบเก้า ถ้า
ครับ
ถ้าเป๊ะๆนะครับผม ใช่ ด้วยความที่เขาเค้นพลังของเครื่องยนต์มาได้แบบเต็มที่เต็มสูบเลย
อืม
ใช่ครับผม
ขอดูทางภายในหน่อยครับผม
ได้เลยครับ
อ่า
สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ครับ
ครับ
Cayenne S อ่า พิเศษตรงนี้ นะครับผมขึ้นมาอีกครับผมคันเร่งกับคันเบรกนะครับผมจะมีความ
ครับ
สีเงินอลูมิเนียมนะครับผมอันนี้เฉพาะรุ่นนี้เลย
อืม
รุ่นอื่นจะเป็นยางสีดำครับ
ครับพวงมาลัยนี่ก็
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย จี ที ครับพวงมาลัยคอไฟฟ้า
อืม
ครับผม
ครับ ภายในนี่ก็สวยมากนะครับผม
สีเนี่ยครับจะมี
ครับ
ดำล้วนกับดำแดง
ครับ
อ่าแต่ที่เราเห็นกันวันนี้จะเป็นสีดำล้วนนะครับผมถ้ามีใครสนใจดำแดงนี้มันสวยมาก
ครับ อืม
ปกติดำแดงเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะเวลาต้องกดติ๊กเพิ่มมีมีมีราคาด้วยนะครับ
ครับ ต้องจ่ายเพิ่มนะปกติ
ใช่แต่ผมผมแนะนำดำแดงดีกว่า
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราราคามันเน็ตเนาะ
ใช่
ดำแดงคุ้มกว่า
แล้วมันเข้ากับ Porsche มาก
ถูกใช่ครับ
นะครับ นี่ก็เป็นภายใน
เป็นเบาะสิบสี่ทิศทางนะครับผม
ครับผม เอาตรงๆเลย ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากได้เนี่ย ตอนเนี้ยมีรถส่งมอบเขาไหม
ผมไม่แน่ใจผมแชร์ตัวเลขนี้ได้ไหมแต่มาเป็นหลักหลายร้อยคันเลยครับใช่แต่ทีนี้ครับคนจองก็เยอะเหมือนกันถ้ายังไงสนใจจริงๆต้องรีบหน่อยนะฮะ
อ๋อ ครับ คือผมถามแฟนๆ Porsche อะส่วนใหญ่ที่เขามา เขาก็จะเจอที่ว่าต้องรอนานนิดนึง เพราะว่าต้องสั่งมาไกลจาก
อ๋อ โอ้
ยุโรป
ใช่ครับผม
นะแล้วก็มาติ๊กมาอะไรกันมันก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือ
ใช่
Porsche แก้ปัญหานี้ให้
ถูกใช่ครับผมเราเลือกรุ่นที่ popular ในประเทศไทย
ครับ
สีที่ popular ในประเทศไทย option ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันดีมันตอบโจทย์คนไทยแล้วก็ select มาแล้วก็สั่งมาก่อนเลย
ครับ อืม
อ่าแล้วก็เอามาให้ลูกค้าแล้วลูกค้าสามารถเลือก equipment เสริมได้ตามความชอบของแต่ละคนได้
ก็คือไม่ต้องรอนานแล้ว
ไม่ต้องรอนานแล้วใช่ครับผม
ก็อยากให้มาเห็นตัวจริงกันนะครับ ใครที่ดูอยู่แล้วอยากมาเนี่ย แนะนำเลยมาโชว์รูมมาสัมผัสของจริงเลยครับ สวยมากครับผม Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน